สำหรับพิธีกรรมงานบุญเริ่มด้วยพิธีบุพเปตพลี โดยพระมหากิติฤทธิ์ อิทธิญาโน ท่านประธานสงฆ์ได้นำคณะสงฆ์สวดพระพุทธมนต์บทธรรมนิยาม ส่วนสาธุชนก็ได้ทอดผ้าบังสุกุล ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีถวายมตกภัตตาหารเป็นสังฆทาน พิธีกล่าวถวายพระบรมสารีริกธาตุ และพิธีกล่าวคำถวายโคมวิสาขประทีป พร้อมกันนี้ทุกท่านก็ได้ร่วมพิธีตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่คณะสงฆ์เพื่อร่วมกันสืบสานประเพณีอันดีงามของชาวพุทธ และถวายภัตตาหารเพลร่วมกัน ก่อนที่ท่านเจ้าภาพจะได้เดินทางไปปล่อยปลาเพื่อให้ชีวิตสัตว์เป็นทานณแม่น้ำโยโดคาวะ ต่อมาเป็นพิธีอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุ โดยมีคณะประธานเอกที่ 1 คือ กัลยาณมิตรเยาวลักษณ์มาสุดะ และกัลยาณมิตรชาลิสาเจนไร่ ส่วนคณะประธานเอกคณะที่ 2 คือ กัลยาณมิตรจันเพ็ญนิชิโอกะ และกัลยาณมิตรชฎารัตน์คาโต้ ได้เข้ารับพระบรมสารีริกธาตุจากท่านประธานสงฆ์ เพื่อเข้าสู่พิธีอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุเข้าสู่ศูนย์กลางพิธี พร้อมด้วยคณะประธานรองทั้ง 12 คณะ จากนั้นกัลยาณมิตรเยาวลักษณ์มาสุดะ และกัลยาณมิตรชาลิสาเจนไร่ เป็นประธานจุดเทียนธูปที่หน้าแท่นบูชาพระบรมสารีริกธาตุ ก่อนที่ทุกท่านได้ปฏิบัติธรรมร่วมกัน ทั้งยังได้ประกอบพิธีจุดวิสาขประทีป โดยมีคณะประธาน 4 คณะ ดังนี้ กัลยาณมิตรอารีสคุมา กัลยาณมิตรชฎารัตน์คาโต้ กัลยาณมิตรแก้วตา กัลยาณมิตรทาเคชิสุมิดะ และกัลยาณมิตรสมคิดโคดะ ได้ร่วมกันจุดโคมวิสาขประทีปร่วมกับสาธุชนผู้มีบุญทุกท่าน นอกจากนี้ยังได้ร่วมพิธีเวียนประทักษิณและอธิษฐานจิตร่วมกัน ซึ่งบรรยากาศเป็นไปอย่างอบอุ่นและทุกท่านต่างก็มีความสุขที่ได้มาสั่งสมบุญสร้างกุศลให้กับตนเองและหมู่ญาติร่วมกันในครั้งนี้ค่ะ